สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกันกับผมนะครับช่อง เอส เอ็น Channel นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมกาสิมาแนะนำนะครับวิธีเฮ็ด จุลินทรีย์นะครับน้ำซาวข้าวนะครับหรือว่าจุลินทรีย์น้ำข้าวมานะครับถ้าบ้านเฮาเอิ้นก็เอิ้นง่ายๆนะครับตามภาษาอีสานนะครับ ก่อนเฮาสิไปเฮ็ดนะครับพี่น้องผมกสิพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ้งนะครับพืชผักสวนครัวนะครับผมปลูกไว้นะครับและการที่ผมใส่จุลินทรีย์ น้ำข้าวมาหรือว่าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนี่นะพี่น้องรดนะครับ ส่วนวิธีการนะครับผสมจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ ก็คือครับ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับร้อยซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้นะครับผมใส่น้ำสิบลิตรนะครับพี่น้อง ผมก็จะใส่นะครับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับห้าสิบซีซีนะครับพี่น้อง นี่นะครับผม นี่ก็น้ำสิบลิตรนะครับที่ผมเตรียมไว้ ส่วนจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับมีประโยชน์กับต้นพืชแบบใดนะครับเดี๋ยวเราค่อยนะครับไปว่ากันตอน เอาเห็ดจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับผมก็จะ เอาจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่ผม ผสมไว้แล้วนะครับไปฉีดนะครับพืชผักสวนครัวก่อนนะครับผม ไปพี่น้องไปฉีดน้ำกันนะครับ บางคนก็อาจจะสงสัยนะครับพี่น้องว่าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับฉีด พืชผักสวนครัวชนิดใดใดแน่นะครับฉีดได้ทุกอย่างนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ประดับนะครับ หรือว่าพืชผักสวนครัวชนิดต่างๆนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นมะเขือพี่น้อง พันธุ์เขือขาวเจ้าพระยาพี่น้องที่เพาะไว้นะครับก็พร้อมขายนะครับพี่น้องอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับต้นเขาก็จะยาวประมาณคืบหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นหมักพริกนะครับพี่น้องหมักพริกขาวหมักพริกเครือบานเฮานะครับ พร้อมขายกันนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นถุงละ ยี่สิบบาทนะครับ มีหลายต้นพี่น้องเอาเอาเอาไปแยกออกนะครับ เวลาเขาเอาไปปลูกนะครับนี่ก็คือ หมักพริกมะเขือนะครับที่ใส่จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับสีดนะครับผม ที่ผมใส่ถุงไว้ก็เพื่อการเคลื่อนย้ายนะครับที่ สะดวกและก็ง่ายนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับพี่น้องพอฝนตกก็เอาเขาห่มไว้นะครับเพราะมันถึงฝนยันมันเปื่อยนะครับ นี่ก็เป็นต้นกระท่อมพี่น้องสามต้นร้อยนะครับ ที่เพาะไว้นะครับผม มันเจอจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวพี่น้องกำลังงามเลยนะครับจึงฉีดสองเทื่อนะครับ แต่ก็เขาก็ใส่ปุ๋ยคอกผสมน้ำนิดหน่อยนะครับเพื่อ ให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ นี่คือกันนะครับนี่ก็บ่บอกก็คือสิฮู้อยู่ดอกเนาะพี่น้องว่าต้นหยังนะครับ เขาก็ใส่ฉีดคือกันนะครับ นี่ก็เป็นผักไฮโดรโปนิกนะครับ ที่ปลูกสลังโฟมไว้นะครับก็ฉีดได้กันนะครับพี่น้องนี่ก็เป็นบัวบัวแบงพี่น้องหอมบัวแบงนะครับ
เพิ่งปลูกได้ประมาณสิบมื้อนะครับพี่น้อง
จะเป็นมะแตงพี่น้อง จะเป็นต้นพริกนะครับ ดกใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือเป็นผลงานของนะครับ จุลินทรีย์นำเข้ามานะครับพี่น้อง นี่นะครับเขาก็ฉีดให้ ลูกเขาสมบูรณ์นะครับพี่น้องเวลาเขาเป็นดอกนะครับเป็นหมากหัวเขาจะเหนียวนะครับบัวหลวงล้นง่ายนะครับพี่น้องก็ยังแก้ปัญหาได้หลายๆอย่างนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์น้ำเต้าเข่าของเฮานะครับใส่ ใส่เปลือกไข่น้ำพี่น้อง นะครับเปลือกไข่กับซอย นะครับไล่มดไล่แมลงนะครับพี่น้อง เอาเปลือกไข่ไปคั่วนะครับ ให้พอเหลืองนะครับแล้วก็บดละเอียดนะครับก็จะมี กำมะถันนะครับจะเป็นกำมะถันซอย ไล่มดไล่แมลงนะครับ นี่ก็เป็นไม้ประดับพี่น้องดอกไม้นะครับก็สีได้คือกันนะครับพี่น้อง อ่า นี่ก็เป็นกุหลาบนะครับ กำลังโปงยอดพี่น้อง ฉีด นี่แหละครับคือนะครับประโยชน์ของจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ได้หลากหลายนะครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลพืชผักสวนครัวนะครับ เฮามันสีดนะครับเจ็ดมือนะครับสีดเทื่อนึงนะครับ รับรองว่านะครับงามแน่นอนนะครับผมบ่ต่างจาก ปุ๋ยเคมีนะครับ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับพี่น้อง ในช่วงปุ๋ยเคมีนะครับแพงนะครับ เขือนะครับกำลังออกดอกเต็มเลยพี่น้อง ฉีดเพื่อให้เขา ดอกบอลน หมากจับขัวเหนียวนะครับ นี่ก็เป็นผักหอมป้อมนะครับ กำลังเพาะครับผมเดี๋ยวก็เอาไปลงถุงดำนะครับ
นี่ก็ต้นกะเพราพี่น้อง ฉีดอย่างเดียวนะครับ ฉีดครับพี่น้องฉีดเพื่อความงามครับผม นี่ก็ผักกาดขาวนะครับเพิ่งปลูกได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับผม นี่ก็ผักแพรวครับ ผักชีฝรั่งหรือว่าหอมเปรย์บ้านเฮานะครับ นี่ต้นกระท่อมครับผม กำลังแตกยอดงามเลยนะครับพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับพี่น้องเฮากลับไปเบิ่งวิธีนะครับ เฮ็ดนะครับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวกันเลยนะครับผม ไปชมกันในคลิปเลยนะครับ ก่อนเฮาสิไปเฮ็ดจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับพี่น้องเฮาก็มารู้จักกับส่วนประกอบนะครับ ของการเฮ็ดจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก่อนว่ามีอิหยังแหน่นะครับพี่น้องก็มี เปลือกไข่บดละเอียดนะครับพี่น้องมีเครื่องดื่มชูกำลัง เอ็มร้อยนะครับมีนมเปรี้ยวนะครับมี น้ำตาลนะครับพี่น้องนี่ก็คือส่วนประกอบที่สำคัญนะครับของ การเฮ็ดจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำซาวข้าวนั่นแหละพี่น้องนะครับคือเป็นตัวหลักของการ เฮ็ดจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับพี่น้อง ต่อไปนะครับเฮาก็ มา รู้จักกับประโยชน์นะครับ ของแต่ละอย่างแต่ละชนิดนะครับว่ามีประโยชน์ต่อต้นพืชของเฮาแบบใดนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเฮาก็มารู้จักประโยชน์ของเปลือกไข่ก่อนนะครับพี่น้อง เปลือกไข่นะครับก็มีธาตุแคลเซียมสูงมากๆนะครับมีกำมะถันนะครับกำมะถันนะครับมีประโยชน์แบบใดนะครับก็คือซอยไล่มดไล่แมลงนะครับพี่น้องถ้าเอาเปลือกไข่นะครับไปคั่วไฟนะครับให้เหลืองนะครับให้กรอบนะครับแล้วเราก็มาบดให้ละเอียดนะครับกลิ่นของเขานะครับ ก็ จะเป็นกลิ่นของกำมะถันนะครับซึ่งเฮาไปโรยนะครับรอบๆต้นไม้ของเฮาที่เฮาปลูกไว้นะครับก็จะซอยไล่มดไล่แมลงเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนนะครับธาตุแคลเซียมนะครับก็เป็นธาตุอาหารรองนะครับที่พืชต้องการนะครับเพราะว่าแคลเซียมนะครับจะไปสร้างความเจริญเติบโตและสร้างความแข็งแรงให้ต้นพืชนะครับ ข้อที่สองนะครับเฮากะมาเบิ่งประโยชน์ของเครื่องดื่มชูกำลังนะครับว่ามีประโยชน์ต่อต้นพืชแบบใดนะครับ ก็คือนะครับมีส่วนผสมของแร่ธาตุจำนวนมากนะครับเป็นสารอาหารที่พืชนำไปใช้งานนะครับ ก็จะมีน้ำตาลกลูโคสนะครับและวิตามิน บี กระตุ้นให้พืชดูดซึมนะครับธาตุอาหารต่างๆทางใบได้ดีขึ้นนะครับสรรพคุณก็ซอยเร่งรากนะครับทำให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับผมนี่ก็คือเป็นประโยชน์หลักๆนะครับ ของเครื่องดื่มชูกำลังนะครับพี่น้อง ต่อมานะครับเฮาก็มารู้จักนะครับส่วนผสมนะครับอย่างที่สามนะครับของการเฮ็ดจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับก็คือ ผงชูรสนะครับพี่น้องเพราะว่าผงชูรสนะครับมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งนะครับซึ่งจัดเป็นองค์ประกอบของโปรตีนทุกชนิดนะครับเมื่อละลายน้ำแล้วนะครับพืชจะนำไปใช้ได้ นะครับเป็นประโยชน์นะครับอย่างรวดเร็วนะครับสรรพคุณกะซอยนะครับเจริญเติบโตนะครับ ของพืชนะครับเร่งดอกเร่งผลนะครับผม ต่อมานะครับเราก็มารู้จักประโยชน์ของนมเปรี้ยวนะครับนมเปรี้ยวนะครับก็มีจุลินทรีย์นะครับหลายๆล้านโตที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ซอยย่อยสลายนะครับส่วนน้ำตาลที่เราใส่ลงไปนะครับก็ใส่ลงไปเพื่อว่านะครับให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับเพราะว่าจุลินทรีย์ในนมเปรี้ยวนะครับเขาจะ กินน้ำตาลนะครับเพราะว่าน้ำตาล มีความหวานนะครับก็คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับซอยย่อยสลายนะครับ จุลินทรีย์น้ำออกมาหรือว่าน้ำซาวข้าวนี่นะครับให้ละเอียดนะครับให้เป็นปุ๋ยนะครับได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็เวลาเราเอาไปฉีดนะครับอาจจะซอยให้พืชนะครับได้รับผลเต็มที่นะครับดูด นะครับพวกสารพวกนี้เข้าไปนะครับได้เต็มที่นะครับแล้วก็จะเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับพี่น้องนี่ก็คือประโยชน์ของนะครับส่วนประกอบนะครับที่เราจะเอามาเฮ็ดจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับผม ต่อไปนะครับเราก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะครับว่าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ เราใส่ส่วนประกอบส่ำใดนะครับแล้วก็เราหมักไว้จักมื้อมันจั่งสิเอามาใส่ได้นะครับเราก็มาเบิ่งกันเลยนะครับพี่น้อง น้ำซาวข้าวนะครับที่ผมเตรียมไว้นะครับในหม้อนะครับก็ประมาณสี่ลิตรนะครับพี่น้อง นี่ก็คือนมเปรี้ยวพี่น้องนะครับเฮากะสิมาใส่นมเปรี้ยวลงไปก่อนนะครับ นมเปรี้ยวนะครับพี่น้องเฮากะใส่ไปเบิดเลยนะครับเบิดขวดเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น กับเปลือกไข่บดละเอียดนะครับพี่น้องผมก็จะใส่ลงไปสองช้อนนะครับ อย่างที่สามพี่น้องก็ผงชูรสนะครับผม นะครับประโยชน์ของผงชูรสก็คือผมได้กล่าวมาแล้วเนาะพี่น้องนะครับผงชูรสเฮาก็ใส่สองช้อนคือกันนะครับเฮาใส่เสมอกันนะครับกับ เปลือกไข่บดละเอียดนะครับพี่น้อง เปลือกไข่บดละเอียดสองช้อนนะครับผงชูรสกับสองช้อนคือกันนะครับใส่ลงไปเลยนะครับพี่น้อง ต่อมาก็จะเป็นน้ำตาลนะครับพี่น้อง นี่ก็คือนะครับ เป็นอาหารของจุลินทรีย์อย่างดีเลยนะครับ น้ำตาลเขาก็จะใส่ลงไปนะครับสองช้อนคือกันครับผม ตามด้วยนะครับ เครื่องดื่มชูกำลัง นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับพี่น้อง สองช้อนนะครับคือกันนะครับผม เร่งดอกเร่งผลนะครับพี่น้อง ขัวเหนียวทนทานนะครับถ้าเป็นมะพริกก็สิบ่ร่วงหล่นง่ายนะครับพี่น้อง กันนี่คือนะครับประโยชน์นะครับ ของเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผม หลังจากนะครับใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง เราก็จะมาคนให้เข้ากันนะครับ คนเลยนะครับพี่น้องให้ทุกอย่างนะครับ ละลายเข้ากันนะครับ หลังจากเราคนทุกอย่างนะครับพี่น้องละลายเข้ากันเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับเราก็เตรียมภาชนะนะครับที่เราจะมาใส่ กับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวของเราเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ขวดไว้แล้วนะครับพี่น้องเราบ่ต้องปิดฝาให้แน่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่ามันมีก๊าซนะครับเดี๋ยวมันจะเฮ็ดให้ขวดเราระเบิดนะครับพี่น้อง เราก็คายฝามันไว้นะครับเพียงแค่เราปิดนะครับพี่น้องปิดไว้บ่ให้แน่นนะครับให้อากาศมันเข้าได้นะครับผม แล้วก็เก็บไว้ในร่มนะครับพี่น้องอย่าให้ตากแดดเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากมื้อเราเฮ็ดแล้วนะครับพี่น้องเราก็นับไปเลยนะครับสามสิบมื้อนะครับ หลังจากสามสิบมื้อนะครับเราก็เอามาใส่ได้เลยนะครับก็ถือว่านะครับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวของเรานะครับสมบูรณ์แบบนะครับพี่น้อง ส่วนวิธีการใส่ก็ ร้อยซีซีนะครับก็ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับบ่ว่าสิเป็นการฉีดพ่นนะครับหรือว่าเป็นการรดนะครับเอาบัวหดก็ได้ฉีดพ่นก็ได้นั่นแหละพี่น้องนะครับผม ควรฉีดพ่นเจ็ดมื้อต่อหนึ่งครั้งนะครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพืชผักสวนครัวนะครับหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลใช้ได้ทุกชนิดนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับในการตัดสินใจนะครับในช่วงปุ๋ยราคาแพงนะครับผม ส่วนนะครับ จุลินทรีย์นะครับน้ำเข้ามาหรือว่าจุลินทรีย์ น้ำเศร้าเข้านะครับก็ได้ผลดีคือกันนะครับเพียงแค่เฮาขยันฉีดนะครับผมขยันฉีดพ่นนะครับอาทิตย์หนึ่งเฮาก็ฉีดเทื่อหนึ่งพี่น้องมันก็ได้ผลคือกันนะครับพืชผักสวนครัวของเฮาก็งามคือกันนะครับพี่น้องแถมนะครับต้นทุนก็ราคาถูกกว่า ปุ๋ยเคมีจากท้องตลาดนะครับ
ว่าจะเป็นมะพริกมะเขือนะครับพี่น้องพืชผักทุกชนิดนะครับที่เราปลูกไว้นะครับเราสามารถฉีดพ่นหรือว่าเอาไปหดได้นะครับพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ กับช่อง เอส เอ็น Channel สาระดีมีประโยชน์นะครับผมเอาไว้พ้อกันคลิปใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ